สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบ่ายๆ ของวันอาทิตย์เนาะ เป็นวันหยุด หลังจากนึ่งข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็สิตำบักแตง กินกับข้าวก่ำแซ่บๆ เลยค่ะ ข้าวเหนียวดำเนาะ มื้อนี้อยากได้เผ็ดจักหน่อยค่ะ ใส่พริกกระเทียมแล้วก็เกลือ แล้วก็ตำลงไป ตำให้พริกแตกค่ะ แล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไป มะเขือเทศบักนาวช่วงนี้งามแฮงพี่น้อง
ปิดเสียงโทรศัพท์ให้แป๊บหนึ่ง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้วนๆ ค่ะ
บอย ปิดเสียงโทรศัพท์ให้น้าแป๊บหนึ่ง
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยค่ะ ปลาร้า แล้วก็น้ำปลา มะกอกหน่วยหนึ่งค่ะ ตำใส่มะกอกสิได้หอมๆ เนาะ แล้วก็บักนาว สักเคิ่งหน่วยค่ะ ต้องการแบบเปรี้ยวนิดๆ เนาะ ผงชูรส เยาะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ฝานบักแตงค่ะ สับบักแตงใส่ลงไป กินตำบักหุ่งดูแล้วเนาะ ลองกินตำบักแตงเบิ่ง ว่าสิแซ่บปานใดเนาะ สับแตงเสร็จแล้วก็ลงมือตำเลยค่ะ ตอนตำได้กลิ่นเครื่องปรุงหอมๆ พี่น้อง น้ำลายแตกจวกๆ รอแล้วค่ะ แซ่บครบรสแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เค็ม เปรี้ยว เผ็ด บ่เน้นหวานค่ะ ผู้ใดยังบ่กินข้าวมาเด้อพี่น้อง กินนำกัน อันนี้เป็นข้าวเที่ยงค่ะ ตำแตงแล้วก็ทอดปลา ข้าวเหนียว แซ่บหลาย